มาแต่พวกไตแล้วนอนโลสลบสลาย
ฮะ
มาแต่พวกไต
ผมมาแต่พวก
มาแล้วนอน
มาแต่พวกไต
จ้า อาจารย์มาแต่ใส่คะ
มาซอยน้ำ ซอยน้ำวัดมาลูกเพิ่น
โอ้ค่ะ มาแม่มาแม่ค่ะ
ซอยน้ำวัดมาลูกเพิ่นไปสิปฏิบัติธรรม
จ้า
เดี๋ยวมาแวะนี่นั่งนั่งเก้าอี้
จ้า
นั่งเก้าอี้
แม่นั่งเก้าอี้แม่นั่น
นั่งไว้นั่งไว้นั่งเก้าอี้ไว้ นั่งเก้าอี้ไว้
มามาโอ้ย
นั่งไว้นั่งไว้ไม่ไปแม่เลย อ่า อ่าสวดมนต์ให้ฟังเด้อ สวดมนต์ให้ฟังเด้อ อ่าสวดมนต์ปีใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเถติมายะอุปริมายะวิสายะกัปปนะกิริสมิงปะพะเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธอุรังคทาตงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปเนตังพุทธบุรังคเจติยังอหังวันทามิสัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวุเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเฮือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโกศสมุทรบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่บ้านหลังนี้บ้านของอาจารย์สิริพันธ์พรประธานก็ดีจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าอาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลท่าพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีได้มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์สิริพันธ์พรประธานซึ่งเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนปริยัติธรรมสามัญศึกษาสอนลูกพระลูกเณรมาสามสิบกว่าปีเดี๋ยวนี้เกษียณราชการแล้วไม่ค่อยสบายลูกพระลูกเณรก็เป็นเจ้าเป็นนายกันเยอะแยะมากมายศึกษาลาเพศไปอยู่ใน สมณเพศก็เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรได้หลายรูปพระครูก็ส่วนหนึ่งอยู่ในถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาดูแลอยู่ตลอดเวลาบางโอกาสบางเวลา วันนี้เป็นได้ มีโอกาสมาถวายน้ำดื่มวัดมรุก ขานครในการปฏิบัติธรรมก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวในต้นปีใหม่นี้ จึงถือโอกาสอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยและบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ แล้วก็อำนวยอวยพรให้อาจารย์สิริพันธ์พรประธานจนปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันค่อยเคลื่อนเพราะเดือนค่อยคลายเพราะปีค่อยหายหายลับดับไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาคาโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานาตังอเคปุเตปัสสนานังทักขินเยอนุตตเรอเคธรรมเมปัสสนานังวีราคูปัสเมสุเขอเคสังเกปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอากาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังพลังอากาสธาตาเมธาวีอาคาธรรมาสมาหิโตเทวปุตโตมนุโสวะอาคปโตปโมตติติสาอัตราธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเปหิยาติติอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวรรณวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัตวะอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุอเสสโตชยสิสิตนังลาพังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังวุติจยสวาสัตวาสาจาอายุจชีวสิทธิภวันตุเตปวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภาวันตุเต ให้กำลังใจ ปีใหม่ ให้กำลังใจอาจารย์และก็ลูกสาว เรียนระดับอุดมศึกษา น้ำใจจากพระครู ดูแลเป็นระยะอยู่อ้าว อ้าวเอามาได้ไหมมา
มามามา
มามาแม่ โอ้ยผมหัวจังหวะเงินมากเลยมัน มาตัว
หนูหนูผ่านเมื่อกี้หนูก็เลย
เอานั่งลงโอ้ได้จังหวะเงินมาพอดีอ้าวลูกสาวกำลังศึกษาเราเรียนอุดมศึกษา อีหลาเสียงตรงนี้
ไอรีนส้มโอ
ไพรินน้องส้มโอดูแลแม่ อ่าพ่อครูก็ดูแลเป็นระยะ อ้าวรับไป เอาแม่หนึ่งพัน ลูกหนึ่งพันอันนี้ไม่ได้ เออเอาอวยพรให้หลวงตาหน่อย
ยกบารมี
ก็ดังๆเนี่ยเพราะร่างทายถ้ำอยู่
ขอให้มีความสุขความเจริญอาจารย์เอ้ยอุปถัมภ์อุปถัมภ์มาตลอด ดูแลลูกมาตลอดขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สาธุ
เอ น้องสมโออวยพรให้หลวงตาบ่
ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงค่ะอายุมั่นร่ำรวยร่ำรวย
อ่า โอ้อ่ามองกล้องมา อ่า